หวาน
ยิ้มหวา
ยิ้มหวาน
น อากงไปไหนละ
ส่งไปชิงจ่อง ส่งไปชิงจ่องเข้าห้องน้ำ ส่งเข้าห้องน้ำ
ตูตูตู
เออ ยิ้มหวานแบบนี้เหรอลูก
ตู
หนูจะไปไหนคะ
ตูตู
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ตู
เออ
แล้วก็หา
พูดอะไรอ่ะ
ไปโรงเรียน
อักจูเหรอ
เออไปเจอ
ไปโรงเรียนไปทำอะไรคะ
ดูขนม
ไปซื้อขนมไม่ใช่แล้ว
ไปซื้อขนม ไปเรียนหนังสือ ไปเรียนหนังสือค่ะ
แล้วก็กินขนม
กินขนม
แล้วก็กินขนม
กินขนมแล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็นอน
แล้วก็นอนเหรอ
นอน
นอนแล้วทำอะไรคะ
แล้วก็ตื่นกินกินกินขนม
ดูการ์ตูน
ตื่นตื่นมาทำอะไรอีกอะ
แล้วกินขนม
กินมาขนมต่ออีก
กินขนม
อ๋อ
อยู่กับขนมทั้งวัน
อืม ไหนพูดดีๆสิ
ช้างหนูเลยช้างหนู
เสียงหนูเลย
ฉันกระต่าย
อันนี้เสียงกระต่ายเหรอคะ
เสียงค่ะ ทำได้หลายเสียง
แล้วเสียงแมวอะ
เสียงแมว
ช้างแมว
เสียงแมวไง
แมวทำไง
เงี้ยวเงี้ยวเหรอ
แมวนอนหลับเลย
แมวนอนหลับ
อ๋อนอนหลับอยู่เหรอ
จับตัวเอง
อ่า
แล้วเสียงกบอ่ะ
เสียงกบ อบอบ
เอาเอาหนูถอยไปค่ะอากงนั่งข้างหน้าเอง หนูเกาะข้างหลังค่ะ
ค่ะ
อ่า ไป ออกเดินทางได้แล้ว บ๊ายบายป๊าป๊าค่ะส่งจูบด้วย ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรงนะคะ หนูอิ่มไปโรงเรียนแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
ไป หอมอากงด้วย หอมด้วย อุ้ย
<laughs>
<laughs>